ป้าอย่าง
มันต้อง
ทำอย่างอยู่ วันนี้หวยออกเลขหยัง
ได้เป็นหลักฐานวะ
หกเจ็ด
แล้วซื้อเลขหยังมา
หกหก
เอาไปคือ ถูกไหมเนี่ย ถูกไหมเนี่ยโหโคกอะ
ถูก
แล้วเหตุผลทำไมถึงบ่ถูกอะบอกเหตุผลมาดู
ถูกกิน
ถูกกินอะไร
ถูกกินลอตเตอรี่หกหก
โหหกทำไมทำไม ถ้าอดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะจะถูกแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวเลิกมันเคลื่อนเพราะว่าปอเนี่ยแหละ
หัวหน้าหัวหน้าจะไม่พูดหรอก
รู้เปล่า ลุงเงินน่าจะ <laughs> เงินน่ายาวอีกไหม
เอาเอาอย่างนี้แหละ
เอาอย่างงี้ไง
เออหกหก
บอกว่ารออีกสี่โมงเย็นนี่อดใจไม่ได้เลยต้องฉลองก่อนไม่ได้เลยเนาะฉลองก่อนแล้วเป็นไงออกหกอะไร
ออกหกเจ็ด
แล้วหกหกทำไมไม่ออก
ลองกันนะ
เอ้
เออเฮ้ย
ย
จะไปไหนกันเนี่ย
ไปไหน?